สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เตรียมจัดส่งเครื่องหยอดข้าว4แถวตาง้าวนะครับ4แถวตาง้าวนะครับ ส่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสองเครื่องนี้ครับ นะครับ4แถวตาง้าว ครับ นะครับ รุ่นนี้หน้ากว้าง1เมตรนะครับ หน้ากว้าง1เมตร ระหว่างห่างของขาก็อยู่ที่30เซนนะครับ นี่ครับ หน้ากว้าง1เมตร ระหว่างห่างของขาก็30เซน ข้าวก็ลงเป็นหลุมนะครับ หลุมละประมาณ6-8 เมตรนะครับ นี่ครับถังข้าวถังใหญ่ ถังละ10กิโลนะครับ จานเจาะรูมาให้10รูนะครับ10รู รุ่นนี้แถมจาน1คู่ สเตอร์หลัง1ตัวนะครับ นี่ครับ จัดส่งจังหวัดศรีสะเกษและอุบลนะครับ เตรียมขึ้นรถนะครับนี่ครับ ข้าวจะลงเป็นหลุมห่างประมาณสัก 25-30 เซนนะครับ รุ่นนี้ นะครับ ครับผมเนี่ยจัดขึ้นรถเตรียมส่งลูกค้าแล้วนะครับ จังหวัดศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีครับ สี่แถวตาง้าวนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับ เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 081-120-6955 ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ